ค่ะมาดูทางด้านของเอ่อโฆษกสภาที่ปรึกษาในพื้นที่ของจังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะคุณปกรณ์ ปรีชาวุฒิเดชค่ะซึ่งเป็นรองประธานหอการค้าจังหวัดนราธิวาสในฐานะโฆษกสภาที่ปรึกษาการบริหารและพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะก็ได้พูดถึงเรื่องของการไปลงนามร่วมกันระหว่างรัฐบาลไทยกับทางด้านของกลุ่ม บี อาร์ เอ็น บอกว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่ของการแก้ไขปัญหาในพื้นที่ค่ะเพราะว่าที่ผ่านมาก็ได้มีการพูดคุยถึงแนวทางนี้ในหลายเวทีจนออกมาเป็นนโยบายการบริหารและการพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้ปี ห้าห้าถึงห้าเจ็ด เนื่องจากตลอดระยะเวลา สองถึงสาม ปีที่ผ่านมารัฐบาลพยายามแก้ไขปัญหาความรุนแรงที่เกิดขึ้นในพื้นที่ที่ยืดเยื้อมากว่า เก้า ปีจนเห็นว่าต้องเดินหน้าแก้ปัญหาโดยน้อมนำแนวยุทธศาสตร์พระราชทานคือเข้าใจเข้าถึงและพัฒนามาเป็นแกนหลักนะคะโดยสิ่งสำคัญที่จะนำไปสู่แนวทางการสร้างสันติสุขในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ก็คือการสร้างกรอบไว้วางใจซึ่งกันและกันของทุกฝ่ายนี่แหละค่ะโดยเฉพาะเรื่องของการใช้พรบความมั่นคงมาตรา ยี่สิบเอ็ด เพื่อเปิดเวทีให้ทุกกลุ่มที่ถูกระบุว่าเป็นผู้เข้าร่วมกระบวนการสร้างสถานการณ์ความไม่สงบนั้นเข้ามอบตัวและหาแนวทางในการยุติเหตุการณ์ความรุนแรงในพื้นที่ซึ่งแนวทางนี้มั่นใจว่าจะลดความตึงเครียดของความขัดแย้งที่นำไปสู่การก่อเหตุรุนแรงในพื้นที่ได้อย่างเป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้นค่ะ
ครับส่วน